สวัสดีค่ะ วันนี้วันอาทิตย์นะคะ เรามา เราจะมาดูหนังกันนะคะ เป็นโรงหนังใหม่นะคะ เปิดอยู่ที่ห้างใกล้บ้านป้าโอ้นะคะ ก็มาถึงแล้วแต่ว่าเราจะไปกินก่อนนะคะ วันนี้มีเพื่อนมานะคะ มีมีใจหลี่กับพี่โอ แล้วก็มิเตอร์อยู่นู่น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 
จอดรถกัน
เดี๋ยวเรามาดูห้างไกลเลยเพราะว่าวันวันเสาร์อาทิตย์คนจะเยอะอะที่จอดรถจะแน่นมากนะคะจะจอดกันไกลเลยโรงหนังอยู่ฝั่งนู้น เดี๋ยวเราค่อยเห็น นี่เราจะมาร้านนี้นะคะที่เดิม เจ บี Dawson ค่ะ นี่เราก็เตรียมสั่งอาหารกันนะคะ สมาชิกร่วมโต๊ะอาหารมาแล้วนะคะ น่ากินไหมล่ะ อันนี้ของเรา นี่คือแซลมอนนะคะ นี่คือ fish and chip ของมิสเตอร์นั่นนะคะ คือโรงหนังใหม่ที่เห็นนะ โอ้โห เสาอยู่กลางเลย มันไม่ได้ไฮโซเหมือน เหมือน ไอแม็กซ์ บ้านเรานะ แต่มันก็ดูดีกว่า ดูกว่าที่ข้างๆบ้านนิดนึง แต่ก็ดีกว่าไม่มีโรงหนังดูนะ เดี๋ยวเราก็ค่อยเข้าไปดูข้างในกัน